I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โมโม่ยกดิอาซคุณภาพเดียวกับหลุยส์ การ์เซีย โมโมซิโซโก้นะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเปรียบเทียบหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียแข้งใหม่ของหงแดงว่ามีคุณภาพในแบบเดียวกับหลุยส์ การ์เซียอดีตดาวเตะจอมเทคนิคแห่งถิ่นแอนฟิลด์ ซิโซโก้เคยลงเล่นร่วมกับคิงหลุยส์ในทีมลิเวอร์พูลมาแล้วเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆเลยละ โมโม่กล่าวกับอาร์ส ผมเคยได้ดูหลุยส์ ดิอาซเล่นให้กับปอร์โตผมชอบเขามากเลยนะเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากๆเขาอายุยังน้อยและลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่มีเงื่อนไขในแบบเขานี่แหละหลุยส์ ดิอาซจะเข้าไปอยู่ในกลางดวงใจของแฟนๆลิเวอร์พูลอย่างรวดเร็วมากๆเขาจะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพตั้งแต่แรกเริ่มแฟนๆลิเวอร์พูลจะรักเขาอย่างแน่นอนเขามีคุณภาพในแบบเดียวกับหลุยส์ การ์เซียทั้งคู่มีคุณภาพในการเล่นเป็นปีหลุยส์ ดิอาซเองก็มีพรสวรรค์สูงกับโค้ชอย่างเจอร์เก้น คล็อปที่ลิเวอร์พูลเขาจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ทั้งหมดออกมาได้ ซิว่าอวยเป๊ป กูเดล่านำเรือใบก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษไปแล้ว มาโกซิวานะครับนายใหญ่ของฟูลแลมกล่าวยกย่องแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กูเดล่าว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษไปแล้วจากคะแนนที่เขานำห่างทีมอื่นๆรวมถึงลิเวอร์พูลอันดับที่2ในศึกพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีคะแนนนำห่างอันดับที่2อย่างลิเวอร์พูลถึง9คะแนนแม้จะแข่งมากกว่าทีมหงแดงอยู่1นัดก็ตามซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์คุณภาพของเรือใบสีฟ้าเป็นอย่างดีพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษนายใหญ่ฟูลแลมซึ่งมีคิวดวล FA คัพรอบที่4กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้ครับตั้งแต่เป๊ป กูเดล่าเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็ครองความยิ่งใหญ่มาโดยตลอดไม่เฉพาะแค่ผลการแข่งขันเท่านั้นนะแต่ในแง่ของคุณภาพฟุตบอลที่พวกเขาแสดงออกมารวมถึงแนวทางที่พวกเขาเอาชนะคู่แข่งอีกด้วย ลิเวอร์พูลกับ 10 ผู้เล่นที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 50 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่น้อยเลยทีเดียวทว่าก่อนที่มีผู้เล่นหลายรายที่ย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวระดับ high class แบบนี้แม้ว่าหงแดงจะไม่ได้ตัวฟาบิโอ คาวาโยของฟูลแลมมาช่วยสร้างผลงานที่ดีก่อนปิดฤดูกาลแต่ถ้าว่าพวกเขาก็ได้หลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมซึ่งแน่นอนว่าสตาร์ในวัย 25 ปีเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วจึงไม่แปลกใจที่จะมีค่าตัวแพงขนาดนั้น เรามาดู 10 ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่แพงที่สุดตลอดกาล เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 โรเบโต เฟอร์มิโน 36.9 ล้านปอนด์จากฮอฟเฟนไฮม์ดาวยิงทีมชาติบราซิลที่ได้รับฉายาว่า King of the No Locks เพราะว่าเจ้าตัวชอบหลอกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งบอลและยิงประตูด้วยการไม่มองเพื่อนร่วมทีมหรือผู้รักษาประตูอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าช่วงหลังมานี้ฟอร์มอาจจะ drop ลงไปเล็กน้อย แต่ก็ยังเป็นกองกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลอยู่ดี 9. ซาดิโอ มาเน่ 37 ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2016 และดีลนี้นับว่าเป็นดีลที่สำคัญมาก เพราะว่าลิเวอร์พูลกระชากตัวมาเน่ตัดหน้าแมนยูที่เคยพานักเตะไปทัวร์สโมสรมาแล้วได้สำเร็จด้วยการเกลี้ยกล่อมจากเจอร์เก้นคล็อป อันดับที่ 8 โมเมซาลา 37.8 ล้านปอนด์จากโรม่า King of Egypt ชื่อนี้การันตีสกอร์แน่นอน หลังจากย้ายมาด้วยกันแรกเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดกับลิเวอร์พูลได้อย่างอุกเอก หลังจากตะบันไปถึง 44 ประตู เล่นเอาพรีเมียร์ลีกถึงกับสะท้านเลยทีเดียว และแน่นอนว่าในตอนนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นกองหน้าความหวังอันดับที่ 1 ที่แฟนๆรักมากที่สุดเหมือนเดิม อันดับที่ 7 ดิโกโจตา 40 ล้านปอนด์จากวูล์ฟแฮมป์ตัน นับว่าเป็นดีลการย้ายทีมที่เซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆมากเลยทีเดียว และในฤดูกาลนี้เขาก็ยิงให้กับหงส์แดงไปแล้ว 13 ประตู แม้ว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานก็ตาม โดยณตอนแรกก็คือ backup ของ 3 ประสานในแดนหน้า แต่ด้วยฟอร์มที่ปังไม่ไหวนะครับทำให้เขาได้เบียดดาวยิงรุ่นพี่เฟอร์มิโนขึ้นมาเป็นตัวจริงได้บ่อยครั้ง อันดับที่ 6 ฟามิโย 40.5 ล้านปอนด์จากโมนาโกกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลแข็งแกร่งเหลือเกินกับหน้าที่ของเขาที่คอยเก็บกวาดก่อนที่จะถึงแผงหลังของหงส์แดง เขาเป็นผู้เล่นอีกรายที่ลิเวอร์พูลปัดหน้าแมนยูมาได้สำเร็จนับว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากที่สุดอีกดีลหนึ่งเลยทีเดียว แถมเจ้าตัวยังยืดหยุ่นในเกมรับ และสามารถถอยลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กและฟูลแบ็กขวาได้อีกต่างหาก อันดับที่ 5 คริสเตียน เบนเทเก้ 41.8 ล้านปอนด์จากแอสตันวิลล่าก่อนย้ายมายังลิเวอร์พูลถือว่าเป็นกองหน้าที่ฟอร์มโหดมากจริงๆสำหรับคริสเตียน เบนเทเก้แต่ว่าฤดูกาลแรกกับหงส์แดงก็ถือว่าสอบไม่ผ่านแล้ว เพราะว่าลงสนามไป 42 นัด แต่กลับยิงได้แค่ 10 ประตูเท่านั้นทำให้เขาถูกปล่อยออกไปให้กับคริสตัลพาเลซในปีต่อมาในทันที ด้วยค่าตัว 28 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวก็มีช็อตที่ทำให้ The Kop จดจำอยู่ได้บ้าง กับลูกยิงจักรยานอากาศใส่แมนยู อันดับที่ 4 หลุยส์ ดิอาซ 50 ล้านปอนด์จากปอร์โตนับว่าเป็นแข้งใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว หลังจากฟาดฟันกับสเปอร์ได้สำเร็จ โดยณตอนนี้นักเตะเดินทางมาถึงอังกฤษเรียบร้อยแล้ว และกำลังรอเรื่องเอกสารการทำงานอยู่ อีกไม่นานนะครับแฟนๆ ก็จะได้ยลโฉมฝีเท้าของปีกทีมชาติโคลอมเบียแบบใกล้ชิดอย่างแน่นอน และดีลนี้ถือว่าเป็นดีลที่ได้รับความสนใจไปทั่วยุโรปจริงๆ เพราะนักเตะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆ อันดับที่ 3 นาบีเกต้า 54 ล้านปอนด์จากอาบาเลซิกกองกลางที่ว่ากันว่าเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบแบบสุดๆ และพยายามอย่างมากกว่าที่จะได้ตัวมาร่วมทีมทว่าเจ้าตัวกลับต้องเจออาการบาดเจ็บตามรังควานไม่เลิกทำให้โอกาสที่เขาได้ลงเล่นลงสนามอย่างต่อเนื่องเลยไม่มากเท่าไหร่นัก แต่เมื่อไรก็ตามที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์ เขาก็มักจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ อันดับที่ 2 อาลิชอนเบเกอร์ 56.3 ล้านปอนด์จากโรม่าในด้านที่เจ้าบราซิลถูกดึงมาร่วมทีมแบบไม่ต้องคิดมาก หลังจากลอริสคาริอุสโชว์ฟอร์มเฟื่อฟ้าหมดอนาคตในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับเดอะมาดริดซึ่งแน่นอนว่าการมาของพ่อหมีถือว่าช่วยหงแดงได้มากเลยทีเดียว แม้ว่าเจ้าตัวจะมีวันที่ออกทะเลไปบ้าง แต่เขาก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบ 20 กว่าปีเลยทีเดียว อันดับที่ 1 เวอร์กิล ฟานไดค์ 76.2 ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตัน กองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกณตอนนั้นในตำแหน่งกองหลังนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแมนยูก็ซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์ในราคา 80 ล้านปอนด์เป็นการลบสถิติ และโดนวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าลิเวอร์พูลมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะ ต้องโง่ด้วย แต่เฟอร์กิล ฟานไดค์กับโชว์ฟอร์มที่อย่างยอดเยี่ยมไร้ที่ติ มันผิดและสวนทางกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างอุบาทว์ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับจนสามารถยกระดับการเล่นเกมรับที่อ่อนยอดเยี่ยมของหงส์แดงลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และเขาก็กลายเป็นกองหลังที่ใครต่อใครต้องออกมาชื่นชมในความสามารถและทางบอลที่สุดยอด แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นตบหน้าพวกนักวิจารณ์ซะจ๋อยไปเลยทีเดียว โรเบิร์ตสันเปิดเผยเคล็ดลับที่ทำให้ไม่เคยหยุดพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นเสาหลักของลิเวอร์พูล แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายสายบวกของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ตนเองไม่เคยหยุดพัฒนาฝีเท้า จนก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักคนสำคัญของทัพหงส์แดงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนตัวผมแล้วนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ คนเราต้องพัฒนาให้ขึ้นในทุกๆวัน ห้ามย่ำอยู่กับที่เด็ดขาด และมันเป็นอะไรที่สามารถลงมือทำได้ พร้อมกับประเมินได้ในทันทีด้วยโรเบิร์ตกล่าวกับ liverpool.com ด้วยความที่ผมเติบโตมาจากการเป็นนักเตะที่ไม่มีใครต้องการ ฉะนั้นจึงไม่เคยรู้สึกว่าเราดีมากพอและอยากจะเก่งกว่านี้อีกเรื่อยๆ อยากช่วยทีมประสบความสำเร็จเป็นแชมป์มากขึ้น แน่นอนว่าการครองบัลลังก์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อหลายปีก่อนก็ถือว่าพีคสุดๆแล้วสำหรับชีวิตของผม แต่เอาเข้าจริงๆ แค่นั้นมันยังไม่พอหรอก เมื่อคุณทำงานอยู่ในวงการนี้แล้วนะครับ และเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีช่วงอายุเหมาะสม ความปรารถนามุ่งมั่น มันย่อมถูกเติมเต็มเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละ ฉะนั้นผมจึงอยากพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เพิ่มอีก รวมถึงรายการต่างๆ ที่เราไม่เคยทำได้ด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือ ผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้ไปคนเดียว เพราะเพื่อนร่วมทีมของผมที่ลิเวอร์พูลต่างก็มีชุดความคิดเหมือนกันหมด พวกเราต้องการความท้าทายและความสำเร็จใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา และแม้ว่ารู้ว่ามันยากมากแค่ไหนก็ตาม แต่เราจะไปถึงเป้าหมายให้ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 4 กุมภาพันธ์